ชุมชนประมงเล็กๆแห่งนี้มีเรื่องราวมากมายที่เยาวชนคนเมืองอย่างเรามิอาจมองข้ามได้ ที่นี่บอกอะไรแก่เราหลายอย่าง ทั้งที่เป็นเรื่องราวอันงดงาม และเรื่องราวที่ชวนให้เราต้องตั้งคำถามอยู่ไม่น้อย บ้านแหลมหิน หย่อมบ้านเล็กๆของบ้านคลองรั้ว จังหวัดกระบี่ มีความสงบและความสมบูรณ์พูนสุข ชุมชนนั้นดำรงชีพด้วยการพึ่งพาทะเลอันอุดมสมบูรณ์ ชุมชนมีคลองไหลเลียบ และมีป่าชายเลนบริเวณปากน้ำ สายน้ำจึงนำตะกอนและสารอาหารมาสะสมไว้ในอ่าว ซึ่งได้กลายเป็นอาหารของสัตว์ทะเลวัยอ่อน รวมทั้งช่วยอนุบาลเลี้ยงดูจนเติบโต และเวียนว่ายอาศัยอยู่ในท้องทะเลแห่งนี้ เหมือนเป็นดั่งของขวัญที่พระเจ้าประทานแก่ชุมชนมาอย่างเนิ่นนาน แต่แรกเรามาที่นี่เพื่อตามรอยพยูน สัตว์ทะเลที่เด็กอย่างเราหลงรัก เพราะที่นี่เป็นแหล่งอาศัยของพยูนเพียงไม่กี่แห่งของประเทศไทย เนื่องจากที่นี่ยังคงปรากฏความสมบูรณ์ของหญ้าทะเล อาหารพยูนกว่า สิบเอ็ด ชนิด จาก สิบสอง ชนิดที่พบในประเทศ พยูนกลายเป็นสัตว์อนุรักษ์ เนื่องจากมีจำนวนลดลงอย่างมากในปัจจุบัน และที่นี่พบเห็นพยูนครั้งสุดท้าย เป็นจำนวนกว่า สิบ ตัวจากภาพถ่ายดาวเทียม
อ่า เป็นพื้นเขียวนี่มันหญ้าทะเลหมดเลย เห็นปลายูนมันจะเล่นเนี่ยแม่จับหยิกกันเนี่ยภาษา ดิ้นอันนั้นน้ำขุ่นขุ่น
อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่
แม้เราจะไม่ได้พบตัวจริงของพยูน แต่ความพยายามในการตามรอยครั้งนี้ก็ไม่สูญเปล่า สำหรับการที่เราจะได้รู้ว่าที่นี่มีบ้านของพยูน ซึ่งเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำอันอุดมสมบูรณ์ และได้ขึ้นทะเบียนเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำสำคัญระหว่างประเทศ ที่มีชื่อว่า พื้นที่ชุ่มน้ำปากแม่น้ำกระบี่ อีกทั้งยังมีสัตว์ทะเลผองเพื่อนของพยูนอีกมากมายหลากหลายชนิด นับเป็นระบบนิเวศทางทะเลที่สมบูรณ์โดยแท้ ทะเลที่นี่ยังเกื้อกูลแก่ชีวิตมนุษย์ ชาวบ้านบ้านแหลมหินเลี้ยงชีพด้วยการทำประมงพื้นบ้าน ซึ่งเป็นภูมิปัญญาที่สืบทอดกันมารุ่นต่อรุ่น ชาวบ้านมีความรู้เรื่องลมฟ้าอากาศ และนิสัยหรือธรรมชาติของสัตว์ทะเลเป็นอย่างดี วันนี้ชาวบ้านกำลังเตรียมเหยื่อเพื่อวางลอบปู เราติดตามป๊ากับมะไปวางลอบปูตั้งแต่บ่ายสองโมง โดยที่ป๊ากับมะจะกลับมากู้ลอบอีกครั้งในช่วงตีสี่ของวันรุ่งขึ้น ลอบปูเป็นเครื่องมือจับปูที่ใช้ได้ดีในหน้ามรสุม เพราะทนทานต่อคลื่นลม ชาวประมงนิยมใช้ปลาหลังเขียวเป็นเหยื่อล่อปูให้เข้าลอบ ในการออกเรือวางรอบหนึ่งครั้ง ชาวประมงจะผูกลอบกว่า สองร้อยถึงสี่ร้อย ลูกเข้าด้วยกัน โดยให้ลอบแต่ละลูกห่างกันเป็นระยะ ห้าถึงหก วา จากนั้นจึงค่อยๆทยอยปล่อยลอบลงทะเล ชาวประมงที่นี่หาประโยชน์จากทะเลพอประมาณ แต่เพราะความสมบูรณ์ของทะเลจึงทำให้ได้สัตว์ทะเลเป็นจำนวนมาก เสร็จจากการวางลอบที่แพปลานี้มีชาวประมงนำสัตว์ทะเลมาขายตลอดทั้งวัน ถือเป็นสถานที่อีกแห่งหนึ่งของชุมชนที่มีผู้คนแวะเวียนมาอย่างไม่ขาดสาย
ตอนนี้อาชีพอย่างนี้แหละรับซื้อปลาตั้งแต่ปลาแบบนี้แหละ ปูเจอไปปูมา โล ปูใหญ่สองร้อยห้าปูกลาง ร้อยแปดปูเล็กซื้อร้อยสามบางทีอเมริกาก็มารับเอาตรงนี้มีคนมาเอากับมาค่ายตรงนั้นเลยก็ค่ายในตลาดนั้นแหละโรงแรมพวกร้านอาหารพวกมาซื้อตรงนั้นแหละมันเมื่อเขามีคนมารับ มาเอาแต่หมานั้นก็ส่งออก ข้างนอกออกแพ็คใส่หลังโคมขึ้นเครื่องขึ้นโอ้รถ นั้นขึ้นไปกรุงเทพสมัคร
พวกเราจึงรู้ว่าอาหารจากท้องทะเลอันแสนไกลนี้ อาจไปอยู่ในจานอาหารของพวกเราที่กรุงเทพก็เป็นได้ และที่รู้แน่ๆอีกก็คือ วันนี้คงเป็นวันที่เราโชคดีมาก เพราะจะได้กินอาหารทะเลที่สด สะอาด และอร่อยมากกว่าทุกวัน ตกเย็นเมื่อเรากลับบ้านไปกับบังเหม มะก็เตรียมเมนูปลาอินทรีไว้เป็นอาหารเย็นสำหรับพวกเรา ช่างเป็นเย็นวันหนึ่งที่แสนประทับใจ เพราะอาหารอร่อย บรรยากาศก็ดี และท้องทะเลที่บ้านแหลมหินในวันนั้นก็สวยเหลือเกิน ทะเลแห่งนี้จึงเป็นทั้งแหล่งอาหารและแหล่งรายได้สำหรับชุมชน และกลายเป็นแหล่งประมงที่สำคัญสำหรับจังหวัดกระบี่ นอกจากนี้ ทะเลที่นี่ยังเชื่อมสู่ท้องทะเลกระบี่ที่คนทั้งโลกยังต้องยกย่องในความสวยงาม ทะเลกระบี่จึงดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก ไม่ต่ำกว่า สองจุดหนึ่ง ล้านคนต่อปี และสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวให้จังหวัดกระบี่ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จังหวัดกระบี่ได้สร้างรายได้จากการท่องเที่ยวให้ประเทศไทย สูงถึง สิบเก้า ล้านบาท พวกเราจินตนาการไม่ออกเลยว่า หากว่าทะเลกระบี่แห่งนี้จะไม่สมบูรณ์และไม่งดงามอีกต่อไป ทั้งเรา ชาวบ้าน และประเทศไทยจะสูญเสียอะไรไปบ้าง เมื่อเราทราบข่าวเรื่องโรงไฟฟ้าถ่านหินที่อำเภอปะกาไสย ซึ่งเชื่อมถึงชุมชนบ้านแหลมหินโดยโครงข่ายของสายน้ำ หน่วยงานที่รับผิดชอบให้เหตุผลถึงความมุ่งหวังในการผลิตไฟฟ้า ให้เพียงพอต่อความต้องการของประชาชนภาคใต้ ที่หลายคนเชื่อว่านั่นเป็นเพียงแค่คำกล่าวอ้าง แต่สำหรับพวกเรามันนำไปสู่คำถามมากมาย และแม้เพียงแค่มองภาพของท่าเรือที่มีอยู่แล้ว ว่าจะต้องสร้างเสริมต่อเติมให้ยาวไปกว่าครึ่งอ่าว เพื่อรองรับเรือขนถ่ายถ่านหินนั้น ก็ช่างดูเศร้าใจ ดูเหมือนว่าจะไม่มีใครที่สามารถบอกเราได้ว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นจะมีความรุนแรงและมีความซับซ้อนมากเพียงใด
ถ้าเรือขนถ่านหินเนี่ยมันจะ หนึ่งหมื่น ตัน นะเพราะฉะนั้นเรือขนาดใหญ่อย่างเนี้ยอันที่หนึ่งกินน้ำลึกกว่าอันที่สองใบพัดแรงกว่าอย่าลืมว่าสองข้างของช่องแหลมหินเนี่ยมันเป็นหญ้าทะเลทั้งนั้น อันนี้เรือที่เข้ามาเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะเข้ามาตอนรอให้น้ำขึ้นสูงสุดแต่ถ้าเราดูจากความลึกของน้ำแล้วเนี่ยกับใบพัดเรือเนี่ยเราคิดว่าเรือที่วิ่งเข้ามาวันละสองรอบซึ่งหมายถึงวิ่งกลับไปกลับมาเนี่ยก็จะเป็นสี่รอบเนี่ยเหมือนวิ่งลัดสนามหญ้าทะเลนะมันก็จะมีพัดให้น้ำขุ่นทำให้ทรายไปตกทับบนหญ้าทะเลเช่นเดียวกันวิ่งไปในแนวที่มีหินปะการังอะไรมันก็จะไปทับถมนะซึ่งก็ทำให้ระบบนิเวศที่นั้นเสียหายอะค่ะ คือการสร้างท่าเทียบเรือยังไงก็เป็นการขวางทางน้ำมันก็เลยเปลี่ยนกระแสน้ำนะคะทำให้เกิดความแรงของกระแสน้ำ ที่มาปกติเนี่ยถูกเบนไปบางจุด ดังนั้นเนี่ยมันจะทำให้เกิดการกัดเซาะชายฝั่ง ชาวประมงเนี่ยจะมีความชัดเจนมากเพราะว่าเขาจะมีการสูบน้ำจากคลองปะกาไสยซึ่งเรารู้ว่าคลองปะกาไสยเนี่ยมันเป็นแหล่งอนุบาลของสัตว์น้ำวัยอ่อน เขาสูบน้ำไปเนี่ยเป็นล้านลิตรเนี่ย วันต่อวันเนี่ยนะคะ มันมันได้ตัวอ่อนไปเป็นแบบประมาณคำนวณแล้วเนี่ยมันเป็นเป็นสี่สิบล้านตัวได้อะตัวอ่อนสัตว์น้ำนะจากหล่อเย็นก็ยังทิ้งน้ำที่มีอุณหภูมิสูงกว่าปกติเนี่ยลงมาในแหล่งน้ำอีกก็เรียกแล้วน้ำนี่ก็ยังมีสารเคมีด้วยก็เรียกว่า ฆ่าสัตว์น้ำตัวอ่อนสัตว์น้ำเนี่ยสองรอบอ่ะอันนี้ก็เลยเป็นสร้างผลกระทบมากคือต่อไปเนี่ยความอุดมสมบูรณ์ของสัตว์น้ำเนี่ยจะลดลงอย่างเห็นได้ชัด
โรงไฟฟ้าถ่านหินและการก่อสร้างต่างๆที่เกี่ยวข้องอาจส่งผลกระทบต่อทะเลของชุมชนอยู่ไม่มากก็น้อย พวกเราสงสัยว่าโรงไฟฟ้าจะทำอย่างไรกับน้ำหล่อเย็น หากว่าการปล่อยน้ำที่มีอุณหภูมิสูงขึ้นลงสู่ทะเลจะส่งผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตในทะเล การขุดร่องน้ำเพื่อรองรับเรือขนส่งถ่านหินที่มีขนาดระวางใหญ่ขึ้น จะส่งผลอะไรต่อกระแสน้ำ ตะกอนและวงจรชีวิตของสัตว์บ้าง การรั่วไหลจะเกิดขึ้นหรือไม่ และอีกหลายประการในความสงสัยของพวกเรา แม้ชาวบ้านเองก็ดูเป็นกังวลกับเรื่องนี้เช่นกัน
ความรู้สึกเราถ้าทุกสร้างขึ้นมากลัวเส้นทางเดินเรือ การทำมาหากินโรงน้ำนี่คือเราทำหากินเราวางกุ้งวางปลาวางปูกลัวนะผลกระทบคือ คือสะมลพิษอะไรแบบนั้นแต่ว่าที่หนึ่งคือเส้นทางเดินเรือเลยคือที่หนึ่ง เพราะว่าเราก็หากินอยู่แถวโรงน้ำนั้นเรือน้ำมันเรือน้ำมันตอนนี้นะก็เดือดร้อนเคยเอาอุปกรณ์ประมงของชาวบ้านไป ก็เหล็กว่าแต่เรือท่านฮิตมันยังไงว่าเลยคือเราก็กลัว กลัวมากถึงถึงไม่รู้ไปกระไม่กระทบที่แต่กลัวคือไม่อยากได้ อยากได้ที่มันเป็นธรรมชาติไปทำจากป่าโรงงานป่าอะไรแบบนั้นคืออะไรมันไม่กระทบกับชาวบ้านมาคือของก็มีอยู่แล้วไม่ไม่ต้องนำข้าวมาจากข้างนอก เราก็ไม่กระทบกับหลายๆคนด้วย เส้นทางเดินเรือก็ตกกับพวกเราแต่บนละปีที่ก็ตกกับชาวบ้านกับบีมันจะทุกคนนะรบรบโรงไฟฟ้าเลย มีบ้านอยู่มากมายแถวนั้น
No Coal จึงกลายเป็นสโลแกนสำหรับการเคลื่อนไหวของชาวบ้านในการคัดค้านโรงไฟฟ้าถ่านหิน เพื่อปกป้องทะเลของพวกเขา รวมทั้งทวงถามและเรียกร้องสิทธิในการพึ่งพิงตนเองทางพลังงาน และปาล์มน้ำมันก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกหนึ่ง เนื่องจากเป็นพืชที่ปลูกเป็นจำนวนมาก มีมาก และมีส่วนเหลือทิ้งจำนวนมหาศาล ชาวบ้านจึงพยายามคิดค้นที่จะนำส่วนของปาล์มที่เหลือทิ้งดังกล่าวไปใช้เป็นเชื้อเพลิงแทนถ่านหิน ความทรงจำในเรื่องราวอันงดงามของชุมชนคงตรึงใจพวกเราไปอีกนาน ขณะที่มหากาพย์การแย่งชิงทะเล แหล่งทำกินของชาวบ้านไปเพื่อการบริโภคไฟฟ้าของคนเมืองยังคงดำเนินต่อไป ทะเลกระบี่ที่ไกลในแง่ระยะทางจากเรา แต่เกี่ยวข้องกับพวกเราแทบจะทุกคนในฐานะแหล่งอาหาร แหล่งประมง และแหล่งท่องเที่ยว กำลังเผชิญชะตากรรมอย่างที่ทุกคนของประเทศควรต้องร่วมคิดอย่างจริงจัง ว่าอนาคตของทะเลกระบี่ควรจะเป็นอย่างไร สำหรับพวกเรา เรายังต้องการให้ทะเลที่เรารักแห่งนี้ ยังคงความอุดมสมบูรณ์และความงดงามเช่นนี้ตลอดไป